สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับวันนี้เราอยู่กับ Yamaha Grand Filano Hybrid ปี สองพันยี่สิบสาม มาในโทนสีสันใหม่ก็คือโทนสีชมพูนะครับรุ่นที่เห็นเป็นรุ่นกุญแจทั่วไปนะครับยังไม่ใช่ตัว เอ บี เอส แล้วก็กุญแจรีโมทนะครับโอเคครับเบื้องต้นให้ทุกท่านเห็นสีสันนะครับสีชมพูเป็นยังไงบ้างนั้นให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับ ในส่วนส่วนออปชันต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ก็ยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับมาที่ตัวเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลเต็มระบบนะไม่ว่าจะเป็นจอด้านบนและก็ด้านล่างนะครับออปชันต่างๆการ แจ้งเตือนต่างๆก็อยู่ที่ตัวดิจิตอลเลยครับแล้วก็สวิตช์แฮนด์ครับยังคงให้นั่นก็คือในส่วนของตัว Stop and Start System นะครับยังมีให้อยู่นะครับในตัวกุญแจกุญแจรุ่นนี้ก็คืออย่างที่แจ้งไปยังไม่ใช่ตัว เอ บี เอส ก็ยังเป็นกุญแจธรรมดานะครับแล้วก็กล่องเก็บของด้านหน้าก็มีให้ใช้งานนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือตรงนี้จะเป็นยังไม่ใช่ ยู เอส บี นะครับการเติมน้ำมันไม่ต้องลงจากรถง่ายๆอยู่ที่ด้านหน้า ง่ายๆเลยครับมาดูที่กล่องเก็บของใต้เบาะกันนิดหนึ่งครับ เปิดขึ้นมาครับกล่องเก็บของใต้เบาะจะใหญ่เนื่องจากว่าไม่มีถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะนั่นเองครับดูดูให้แบบโล่งๆนะครับแล้วก็จะมีช่อง ไฟในการ เปิดนะครับเวลาเราเปิดเบาะขึ้นมาไฟก็จะส่องสว่างนั่นเองนะครับในส่วนของ Eco Sticker ครับก็จะมีการแจ้งราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทในส่วนค่าความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนั่นเองนะครับและใต้เบาะนะฮะก็จะมีสีสันไม่ใช่ว่าสีสันคือเป็นลวดลายในการทำให้ดูแบบโดดเด่นขึ้นมาบางทีเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ดูแบบโอเคครับเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะฮะ นี่คือภาพรวมๆของ Yamaha Grand Filano Hybrid ปี สองพันยี่สิบสาม มาในรุ่น ทั่วไปยังไม่เป็นตัวท็อปนะฮะมาในโทนสีชมพูเนื่องจากว่า จะมีสองรุ่นรุ่น เอ บี เอส ก็คือเป็นตัวท็อปสีสันแบบเดียวกันนะครับหากท่านใดเข้าชมแล้วอย่าลืมครับเป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับผมและวันนี้ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ